สวัสดีครับ
แขกผู้มีเกียรติและผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนมีฟ้าลาดพร้าวทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่งานมีฟ้าลาดพร้าว Music with Orchestra ครับ ผมชื่อบทด้วงครับ
หนูชื่อนาน่าค่ะ
และผมชื่อโนโนครับ
เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วงนี้ค่ะ
ในปีนี้คอนเสิร์ตของเรามาพร้อมกับความยิ่งใหญ่อลังการ จากการบรรเลงของพี่ๆวงออเคสตราจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีคลอง 6 ครับ
และร่วมรับฟังบทเพลงยอดนิยมในสมัยอดีต ซึ่งเป็นคอนเซปต์ของคอนเสิร์ตในวันนี้ค่ะ
ในช่วงแรกนี้เป็นการโชว์ร้องเพลงสากลจากพี่ๆครับ
เริ่มด้วยเพลงแรก I Never Love This Way Again ครับ
เพลงที่สองชื่อเพลง Hey Jude ค่ะ
เพลงที่ 3 ชื่อเพลง LOVE ที่มาพร้อมกับจังหวะน่ารักน่ารักครับ
และเพลงสุดท้ายในช่วงแรกสนุกสนานไปพร้อมกับเพลง Stupid Cupid ครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดัง ๆ ด้วยค่ะ
ไปพบกับพวกเขากันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
และหนูชื่อส้มโอค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับการแสดงในช่วงแรกแค่ช่องพอสนุกสนานครึกครื้นขนาดนี้
ใช่เลย ในการแสดงช่วงต่อไปจะมีทีเด็ดไม่แพ้กัน
หลังจากที่เรารับฟังบทเพลงสากลจากพี่ๆกันแล้ว มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างดีกว่าค่ะ
เอ๊ะเปลี่ยนไปเป็นการแสดงอะไรนะ
ปามอยากดูเด็กๆรุ่นเล็กๆ อย่างเราเล่นดนตรีกันจังครับ คิดถึงตัวเองเมื่อคอนเสิร์ตปีที่แล้ว
ก็ดีเหมือนกันเนอะคงจะน่ารักดี งั้นไปชมการแสดงเปียโนของน้องเล็กกันเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มต้นที่น้องพิมพ์และน้องแคร์เล่นพร้อมกัน ต่อด้วยน้องแคร์โชว์เดี่ยวด้วยนะคะ
ได้เลยต่อด้วยน้องเฟย์กับน้องเจมมี่นะครับ
และปิดท้ายด้วยน้องโนโนที่เป็นพิธีกรรุ่นตัวจิ๋วในช่วงแรกค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเฟย์ค่ะ หนูชื่อแคร์ค่ะ
หนูชื่อน้องเจมี่ค่ะ เมื่อกี้หมามีค่ะร้องเพลงเพราะจังเลย
หมามีเฟย์เองที่ร้องเพลงใจเอ่ยไง น่ารักเหมือนลูกเลยเนาะ และหมามีแคร์ได้ร้องเพลงขอฟ้าขอฝั่งของหวานแผ่นดิน แล้วนะคะช่วยสอนหมามีด้วยนะ
แล้วอีกคนเป็นคุณแม่ของพี่ซินดี้ค่ะ เก่งทั้งแม่และลูกเลย เป็นกีตาร์การ์ตูน ใช่แล้วเรื่อง Lion King และเรื่อง The Land Before Time ค่ะ และต่อด้วยการแสดงเปียโนในบทเพลงต่างๆ ที่มีทั้งเล่นเป็นคู่และเดี่ยวค่ะ
และปิดท้าย ในช่วงนี้ ด้วยการด้วยไวโอลิน ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ